สวัสดีจ้า แซ่บแบบมัมมาแล้ว มามา มื้อนี้พามากินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะรสนี้นะรสชีสนะคะ เห็นไหม ซองสีชมพูค่ะ มา เนี่ยค่ะ ของอีแม่นะคะนี่ แล้วก็น่องไก่นะคะ ปีกไก่ย่างนะคะ ส่วนของลูกสาวเป็นอกไก่ย่าง แล้วก็อันนี้ของนางค่ะ นางนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ค่ะไปค่ะเดี๋ยวติ๊กพาชิมเนาะอาจจะไม่ได้ใช่คลิปยาวนะพาชิมนิดหน่อยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปชิมกันเลย สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ว มาวันนี้พามากินมาม่า <coughs> เผ็ดเกาหลี <coughs> โอ้ย <coughs> ก็ประทานอภัยยังไออยู่นะคะ เนาะ <coughs> ไอเบิร์ดครอบครัวค่ะ อันนี้นะคะ ปีกไก่ย่างเนาะย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะแล้วก็นี่มาม่าเผ็ดเกาหลีซองสีชมพูนะคะ ผสมชีสดู
ผสมชีสจริงปะเนี่ย ไม่เชื่อไม่เชื่อ
<laughs> นี่ค่ะเห็นไหม มาค่ะสิพาซิม มันก็บ่เผ็ดแห้งหรอกค่ะ มันก็ออกแซ่บๆนิดนึงนะคะ ลูกสาวเด็กอกไก่ย่างค่ะ ปีกไก่ย่าง อันผัวก็ถาม finish finish อยู่ ไหน <laughs> บอกผัวว่าสิถ่ายวิดีโอนะคะ
โอ้โอ้
อืม
That's my food.
We can say hi.
What is this?
Chicken.
This is chicken? Looks like that.
สามีค่ะ You want to show? เนี่ย
Paper?
อร่อยค่ะร้อนๆเลย
Hot. Think you finish.
เห็นบ่ เห็นสามีข่อยบ่ สามีมากวนค่ะ แซ่บมากค่ะ
ทำไมหนูมีความรู้สึกว่าแม่มีน้อยกว่าหนูอีกอะ
เท่าๆกันค่ะ <laughs> มีอะไรน้อย
มาม่า แม่แบ่งของแม่มาให้หนูก่อนเนี่ย
ไม่
จริงดิ
มาค่ะคำแรกคำแรกคำสุดท้ายนะคะ พามาชิมเฉยๆเนาะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติ๊กด้วยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ อือหือ ไปเจอกันคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ bye bye สวัสดีจ้า